บ่ได้บ่
เดี๋ยวจะไม่ต้องมารับ
โอ้ย นายเน็ตนายอิหยัง เชื่อมต่อก็บ่ได้ปานว่าบ่มีเงินเด้อเดี๋ยวนี้
แทงน้ำกระแตกสอง
แท่งนั่นไปเลย
แทงแม่ด้วยค่ะซื้อหมดเลย
เอ๊ะ เอายืดตัวขึ้นตรงๆ ยี่สิบแปดนาทีล่ะสวยหลายมือนี่ แต่มันนี่หยังตัวหยัง พากันรักษาเวลาเวลาได้ที่ เห็นว่าสวยมันก็กินคาบแรกมื้อนี้ต้องเลิกช้ากว่าเก่าเด้อโรงเรียนน่ะนะ ยับไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ ให้ครบ คาบชั่วโมงบ่แม่นเอาเวลาตรงเด้อ ยับไปเรื่อยสอนบ่คาบแรกมันก็บ่ได้สอนจักเทื่อแหละผู้คาบแรก อืมก็เป็นการรักษาเวลา รักษาความซื่อสัตย์เวลาครูคาบแรกก็บ่ค่อยอยากเข้าใบก็ แฮงมับกันไปแล้วคาบแรกแทบสิบ่ได้เรียนหยังมันว่า อันนี้ก็ ต้องรักษารักษาเวลายับมันช้าก็ต้องยับช้าคือกันเลิกช้าคือกัน อืม เข้าเรียนช้าก็ต้องเลิกช้ามันก็จังสิเกิ่งกันบ่แม่นสิไปไล่ตั้งแต่อันคาบถัดไป คาบสุดท้าย อย่างเดียวอันพากัน เบิ่งเอา รักษาเวลาแล้วก็รักษาตัวเจ้าของนำ อยู่ในห้องในหอติด หน้ากากใส่หน้ากากไว้ผู้ใดบ่ใส่เอาไม้ดีดหำมันบ่ก๊อปปี้ มันคือบ่ใส่ ไปเอาผ้าบังสกุลอยู่ในวัดมาตัดออกเฮ็ดเป็น หน้ากาก ไม่ทันนั่น ผ้าเขาห่อศพมาทิ่มเลยนะไปตัดออกมา นั่นแวดระวังภัยเจ้าของอันนี้เป็นการรักษาเนื้อรักษาตัวในช่วงนี้ผู้ใดก็ระแวดระวังแม่นแท้มัน พวกลักหนีมาตั้งแต่พื้นที่เสี่ยงหมู่บ้านนี่ล่ะ ลักขึ้นมาบ้านมาซองร้ายก็ได้ยินข่าว ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศอยู่มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านดงดิบก็มีพวกลักหนีมาได้พื้นที่เสี่ยงก็ได้พวกบ่รับผิดชอบต่อสังคมบ่รับผิดชอบต่อเจ้าของก็หลายอืมบ่แม่นไว้แต่ทางอื่นทางเฮาก็เป็นคือกัน ว่าแม่นได้สิมีข่าวแต่ทางอื่นอ่าไปตั้งแต่สมุทรสาครกลับบ้านไปสุราษฎร์ ติดเบิดครอบครัวเจ็ดคน มันเป็นตาย้านอยู่เด้อ เห็นข่าวออกมาเมื่อวานนี่ก็ได้พูดร่างไล่ๆมาพุ่นหา เออโอ้หลาย ปวดแขนละมื้อนี่ อืม ติดอันโควิดมาตั้งแต่ สมุทรสาครน่ะก็กลับไปบ้านก็ติดอยู่ครอบครัวเจ้าของอยู่นี่ก็คือกันนี่ล่ะเนี่ย เห็นบ้านลอยมาตั้งแต่สมุทรสาครก็มีบ้านดงดิบนี่ก็ได้ อืมพากันเบิ่งเอาพากันรักษาเอารักษาเนื้อรักษาตัวรักษา เวลาเวลารักษาตัวกันอันเดียวกันนี่ละอืมเฮ็ดอีหยังให้มันเป็นกิจวัตรเฮ็ดอีหยังให้มันเป็น ตัวเจ้าของอืมให้ระแวดระวังภัยเจ้าของแล้วก็รักษาใจรักษาใจนำบัดนี้ รักษาใจมันเป็นจังใดมันจังสิสำคัญเพราะว่าคันใจบ่คิดบ่พลาดบ่เป็นบ่ไปบ่อยาก ไปเลาะหันไปเลาะนี่ไปเอาอันนั้นเอาอันนี้มามันก็ มุ่งหวังไปในเป้าหมายเจ้าของมันก็สิไข้ขึ้นไปอ่าเห็นบ่เขาเจ้าให้ เฮ็ดอีหยังเรียนออนไลน์ออนไลน์มันบ่มีใจสิสิเรียนอยู่แล้วหยุดโรงเรียนให้มันก็ไปหาเล่นคือเก่า หาตีไก่หาเผาถ่านเล่นอยู่พุ่นน่ะ บักแหลมมาแล้วไป อืม อืม อันนี้พากันเบิ่งเอาพากัน รักษาให้มันได้ทั้ง เวลาเวลาก็รักษาเป็นความซื่อสัตย์เป็นความสัตย์ความจริงก็เป็นการรักษาใจตื้มเข้าไปนั่นล่ะควบคุมรักษาใจเจ้าของรักษาใจรักษาเวลารักษากายมันก็เป็นเรื่องเดียวกันไล่เข้าไปนี่ล่ะ ความรับผิดชอบต่อตัวเจ้าของ รับผิดชอบต่อผู้อื่นเติมไปอีกพุ่นล่ะคันมันเฮามีหน้าที่การงานก็มี ความรับผิดชอบต่อการต่องานเข้าไปอีกตัวการงานรับผิดชอบรับผิด เฮ็ดบ่ถูกก็รู้จักผิดรู้จักหม้องแก้ไขรู้จักหม้องปรับปรุงรับผิดรับชอบ อันนี้คือสิบ่ปากหลายที่รับชอบนี่ผู้ใดก็รู้จักรับอยู่ที่รับชอบรับชอบแนวนั้นแนวนี้ก็คือสิเรื่องชอบอันนั้นอันนี้ อืมเห็นบ่มันนั่น ตกงานกันหลายซุมื้อนี่จักแม่นอีหยังต่ออีหยังปิดโรงงานกันโรงงานว่ากำลังสิฟื้นเนี่ยก็ ยับเข้าไปอีกปิดสิได้ล็อกดาวน์เข้าว่าอีกเป็นปีพุ่นเด้นี่ลองเบิ่งดูสิพากันเฮ็ดจั่งใดพากันอยู่จั่งใดอืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของการของงานอืมเรื่องการงานเรื่องการเงิน เรื่องครอบครัวเรื่องสังคมเรื่องอิหยังก็ว่าเข้าไปอีกอืมมันส่งผลกระทบต่อไปอีกคันต่างคนต่างรักษาต่างคนต่างดูแลเจ้าของต่างคนต่างรักษาเจ้าของมันก็สิ ดีขึ้นไปอีกอืมแนวใดมันสิ เจริญขึ้นพากันเบิ่งเอาจังซี่ หัดไปได้น้อยๆพี่แล้วคันบ่หัดมันก็บ่เป็นเด้นี่ มันก็สิพากันเลี่ยนๆลอยๆเรื่อยๆลอยๆไปจังซี่แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ใหญ่ขึ้นก็บ่ได้ต่างกันนี่ละอีหยังก็บ่ เออ รู้จักอันรับผิดชอบรู้จักคิดรู้จักอ่านก็ค่อยเปลี่ยนค่อยไปฝึกไปแต่น้อยก็เจริญไปแต่น้อยแล้วความขี้เกียจมักง่ายความขี้คร้านมักง่ายความบ่รับผิดชอบบ่นั่นบ่นี่มันก็สิไหลไปเติมขึ้นไปใหญ่ขึ้นมาก็ติดตัวขึ้นมาเรื่อยก็ใหญ่มาเรื่อยอืมถ้ามันอยู่จังซี่มันก็สิ สะดวกขึ้นก็สิ ฝึกได้ง่ายขึ้นไหลขึ้นไปเรื่อยเออไหลไปในทางดีตื้มขึ้นไปเรื่อยเพิ่มทางดีขึ้นไปเรื่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยมันก็ ค่อยดีขึ้นไปเฮ็ดจังไดมันจังสิค่อยดีขึ้นไปกับพูด มาอีกหา เลิกแถวแล้วมาทางพี่ในเด้อ ไปห้องพุ่นละอืม นี่สิได้ฝึกให้คันบ่ฝึกให้มันก็บ่หูจักอืมแนวใดมันบ่ฝึกให้มันต้องฝึกจักได้จักหน่อยอืมงัวควายเขาเจ้าฝึกเขาเจ้าก็ จับเขาเสือกเขาคาดเขานั่นก็ ทั้งตีทั้งไล่ทั้งผู้ไล่ทั้งผู้จูงใส่ทางนั่นตัวทั้งไล่ไปน้ำผู้นึงจูงใส่ทางน้ำอันนี้ก็สิคือกันนี่ล่ะทั้งจูงใส่ทางน้ำทั้งไล่น้ำทั้งเขี่ยวทั้งเข็นน้ำ ไงขึ้นมานี่เป็นผู้ใดสิไปอันไล่สูไผสิไล่สู้ลูกกินข้าวไผสิไล่สู้อาบน้ำอาบท่าอืมไผสิไล่สู้อ่านหนังสือแนวนั้นแนวนี้มันบ่มีผู้ไล่เลยนี่คันมันบ่อยู่จังซี่มันก็บ่มีผู้มาไล่มาต้อน เฮ็ดจังได๋เขาเจ้าสิมาขับไล่ขับต้อนอยู่จังซี่คือโรงเรียน มาโรงเรียนมันมีแต่ผู้บอกผู้สอนแนะนำในทางที่ดีอืม มันบ่แม่นว่าแนะนำในทางขี้ร้ายบ่ได้แนะนำให้ไปเฮ็ดชั่วหม้องหันหม้องนี้มีแต่แต่เนี่ยทางทางที่ดีมีแต่แต่ความปรารถนาดีมีแต่ความเมตตาให้อืมอยากให้ไปเฮ็ดแนวที่มันดีสิ่งที่มันดีแนมเห็นสิ่งที่มันดีขึ้นก็จังบอกจังเล่าจังกล่าวอืมคันมันบ่ดีก็คือสิบ่เป็นวิชาวิชาบ่เป็นความรู้ขึ้นมาบ่เป็นแนว เรียนแนวสอนขึ้นไปเฮ็ดให้มันดีมันก็จังดีเฮ็ดบ่ดีมันก็ บ่ดีตัวเฮาก็บ่ดีตัว โรงเรียนก็บ่ดีไปนำตัวนะมันก็ เพิ่มกันขึ้นไปอีกหน้าที่ของโรงเรียนก็มีการรักษา ตัวรักษาใจรักษาปฏิทานรักษาความมุ่งมั่นของโรงเรียนไปนำมันก็เติมกันเข้าไปตัวนักเรียนก็รู้จักรักษาตัวรักษาใจขึ้นไปนำโรงเรียนก็มีการรักษา บำรุงรักษาหลายอย่างหลายรอบหลายด้านสิ่งที่เกี่ยวข้องบ่เกี่ยวข้องอืมมันก็หน้าที่ของไผของมันความรับผิดชอบวงขอบเขตของไผของมันมันก็หลายขึ้นหลายขึ้น ผู้มีตำแหน่ง เป็นผอ.ก็รับผิดชอบระดับหนึ่งผู้มีนี่ก็รับผิดรับระดับหนึ่งรับชอบระดับหนึ่งก็ต่อต่อกันลงไปเรื่อยๆได้ลงไปเรื่อยๆผู้เป็นครูก็เป็นระดับหนึ่งมันต้องรู้จักความรับผิดชอบนี่อีหยังแน่รับผิดอีหยังแน่รับชอบว่าแม่นสิท่าแต่รับชอบอย่างเดียวก็บ่ถูกนักเรียนก็คือกันยามผิดก็ต้องผิดยามถูกก็ต้องถูกเติมกันเข้าไปอีกอันนี้ล่ะรู้จัก รับผิดชอบรู้จักฝึก ฝึกฝนฝึก ให้มันเกิดขึ้นให้มันเป็นนิสัยเป็นกิจลัก เป็นกิจลักษณะอืมมันจังสิแม่นถ้าจะเหมือนกับบ่เจริญมันบ่มีระเบียบแบบแผนก็คืองัวคือควายอยู่ในป่าในดงนี่แหละเขาสิจูงไปขาทางใดก็ได้เขาก็สินั่นสินี่ไปได้ก็ ว่าไปอืมอันนี้ล่ะก็สิขอ จบลงเพียงแค่นี้ซะก่อนขอความสุขความเจริญกับมีแก่ลูกแก่หลานทั้งหลายทุกท่วนหน้ากันเถิด